Blackstone นะครับ netherrack นี่ฟืบฟืบแล้วอันนี้ตรงกลางมาได้แล้วครับผมโอ้โห เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปคือเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft Challenge กันอีกแล้วนะครับ Challenge ในวันนี้นะครับผมคือเราสามารถ craft dungeon ได้เองนะครับเป็นอะไรที่แบบผมว่าเจ๋งมากเลยนะปกติคือแบบเราจะต้องฆ่ามอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือปลูกนะครับที่ผมเคยเล่นมาครั้งนี้เนี่ยผมสามารถ craft ได้เองเลยฮะซึ่งวิธีการ craft เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูบางส่วนละกันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะดูแบบจริงจังเลยเนี่ยก็เข้าไปดูตามลิงก์ได้เลยครับคือเวลาผมเล่น Data Pack อะไรเนี่ยผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกคลิปอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงใครอยากเล่นก็สามารถไปโหลดตามมาเล่นได้เลยครับผมยกเว้นอันไหนที่ผมเป็นคนไปซื้อเองนะครับผมตัดไม้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเริ่มจากการแบบทำที่ขุดก่อนเลยละกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมคือผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเล่น Minecraft Challenge แบบช้านะครับผมคือเหมือนแบบใช้เวลาฟาร์มของนานเกินไปนะบางทีเหมือนแบบห่วงแต่จะเอาให้ option มันดีสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยทำให้แบบผมเสียเวลาในการอัดไปเยอะนะครับแบบบางคลิปก็ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมเลยจะแบบพยายามทำให้แบบผมเล่นได้เร็วขึ้นนะครับแบบคือแบบไม่ต้องห่วงว่าจะของจะต้องดีทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเอาคือแบบพอผ่าน challenge ได้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าคือแบบว่าผมเนี่ยต้องเรียน summer ไปด้วยนะครับแล้วผมก็ต้องทำคลิปไปด้วยซึ่งแบบถ้าผมใช้เวลาเล่นเยอะไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบว่าไม่มีเวลาเหลือให้แบบตัวเองพักผ่อนนะครับผมก็เลยมาผมจะพยายามเล่นให้เร็วขึ้นโอเคผมทำอุปกรณ์พื้นฐานเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวอย่างแรกผมจะ craft ของที่แบบว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือการ craft หมู่บ้านนั่นเองนะครับแต่เมื่อกี้รู้สึกมันมีหมูมองหน้าผมแบบไม่ได้ว่ะมันมองหน้าเราหมูอุ้ยทีเดียวตายเลยนะมาเดี๋ยวผมจะ craft หมู่บ้านนะครับก็อย่างแรกเราทำประตูครับผมแล้วก็เป็นบันไดนะครับอย่างแรกก็ประตูไว้ตรงกลางครับผมบันไดข้างๆไม้ด้านบนแล้วก็หินแบบนี้นะครับมันจะเป็นหนังสือใช่ไหมกดไปหนึ่งทีครับผมทีนี้ด้านหลังเรานะครับผมก็จะกลายเป็นหมู่บ้านแล้วนะครับซึ่งมีอาหารอะไรให้เราเต็มเลยนะครับแต่ทำไมอาหารมันเด้งก็ไม่รู้นะนี่สิ่งที่เราสนใจคือร้านนี้ครับผมร้าน blacksmith ฮะมีอะไรมั่งครับผม มีแร่นิดหน่อยนะครับกับ obsidian นะครับผมก็คุณผู้ชมว่าผมจะพอใจแค่นี้ไหมฮะไม่ฮะผมยังไม่พอใจครับผมสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการ craft หมู่บ้าน64หลังฮะหรือว่า1ชุดนั่นเองนะครับผมแล้วผมก็จะปั๊มของจากตรงนี้แหละ เขาเรียกว่าเป็นแบบแผนการชั่วร้ายนะฮะคุณผู้ชมผมอยากจะโปรโมทอะไรหน่อยนะครับก็โปรโมทเพลงนะครับผมอยากจะให้ฝากแบบไปฟังเพลงของผมหน่อยซึ่งเป็นเพลงที่ผมแต่งเองนะครับแต่งจากเรื่องจริงผ่านจอคือแบบเรื่องจริงเลยอะจากชีวิตจริงเลยนะฮะแต่งให้คนคนหนึ่งนะครับผมก็อยากจะให้เพลงนั้นเนี่ยถึง 100,000 วิวเพราะว่าแบบมันเป็นเพลงที่ผมตั้งใจเขียนที่สุดเลยนะแล้วแบบผมอยากให้เพลงตัวเองเนี่ยไปถึง 100,000 วิวในสักครั้งในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะผมเพลงขอบคุณนะของ ParKilleRz นะครับ เอาละฮะตอนนี้ผมขุดหิน cobblestone นะผมได้3ชุดแล้วต่อไปก็เป็นการตัดไม้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมตัดได้มาประมาณชุดหนึ่งแล้วนะสำหรับไม้แต่ไม่แน่ใจว่าจะ craft พอหรือเปล่าเราต้องลองดูนะครับโอ้เยอะอย่างนี้อาจจะพอแหละก็ผมต้องทำประตูทั้งหมด1ชุดนะเดี๋ยวลองดูดิฟืบอันนี้30อันฟืบ56โอเคประตูครบแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นบันไดนะบันไดฟืบ น่าจะไม่พออุ้ยไม่พอคุณผู้ชมต้องตัดเพิ่มแล้วคืนนี้เนี่ยถึงมันจะใช้เวลาหานานนะครับของเนี่ยแต่ว่าแบบของที่ได้จากร้าน blacksmith 1ชุดเนี่ยผมว่าคุ้มแน่นอนฮะแล้วก็ไอ้มันมีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมที่ผมถามว่าแบบแต่ละคนเนี่ยเปิดเทอมกันตอนไหนใช่ไหมคือแบบโอ้โหคลิปนั้นนี่คือคอมเมนต์ 2,000 คอมเมนต์อ่ะแบบ เยอะมากนะครับไล่กดหัวใจแทบไม่หวัดไม่ไหวเฮ้ยจะมืดแล้วเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันเนาะเฮ้ยตรงนี้ก็มีของนี่มามีขนมปังนะครับผมเดี๋ยวขอนอนหน่อยละกันแล้วผมเนี่ยเอ้าทำไมฮะเตียงมันนอนไม่ได้เหรอ นอนได้ละ ผมเนี่ยว่าจะลองเอาเตียงนี้ไปสู้กับ Ender Dragon ดูนะครับ คืออยากรู้ไงว่าแบบใช้เตียงระเบิดใส่ Ender Dragon มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ผมยังไม่เคยทำนะครับผมเลยอยากลอง อันนี้มีแอปเปิลนะครับ เก็บไว้ก่อน เอาละมาลอง craft กันดีกว่านะครับ บันไดขาดอีกเท่าไหร่นะฟืบ58 2พอแล้วแหละ ก็นี้ผมหินนะครับ3บันได2ข้าง ประตูตรงกลาง แล้วก็บล็อกนี่ด้านบนมา หมู่บ้านจำนวน1ชุดนะครับผม ตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นอะไรแปลกๆครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูของข้างในดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว skeleton เหรอปึ๊บมาดูที่ห้องนี้ครับผม อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดว่าเดี๋ยวทุบนี้ก่อนตอนที่ผมแบบทดสอบ Data Pack นี้เนี่ยผมลอง craft ซ้ำที่เดิมนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยของมันออกมาซ้ำเยอะมากเลยนะมันไม่เป็นอย่างที่คิดว่าแต่ตอนนี้เรามีเกราะแล้วใส่ไว้ก่อนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาของใหม่ฮะโอเคครับผู้ชมตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับผมมาเรามา craft ใหม่แบบว่าแก้มือดีกว่านะขอกล่อง craft นะครับผม เอ้ยกล่อง craft ว่ามันแหลกก่อนเมื่อกี้กล่อง craft ไม่ออกครบแล้วมาจำไว้นะฮะว่าต้องค่อยๆ craft นะครับผมไม่งั้นเสียเที่ยวอีกแน่อะทีละหนึ่งเลยอุ้ยกล่อง craft หายนี่หว่าเอาใหม่ใหม่ เอาแล้วผู้ชมเหมือนจะทำซ้ำๆเสร็จแล้วนะ ผมว่าสภาพแบบนี้เรียบร้อยแล้วได้แน่นอนฮะไหนขอดูของหน่อยนี่ไงสิ่งที่ตามหามานาน เก็บไม่ได้นะฮะทำไงดีวะเนี่ยแป๊บนึงแต่ก่อนอื่นก็นอนก่อนละกันโอ้โหเต็มเลยทำอะไรกันเนี่ยจัดปาร์ตี้กันเหรอจังหวะนี้ครับผมนอนก่อนเลยอย่างที่บอกฮะอาจจะเสียเวลาไปนิดนึงนะแต่ว่าของที่ได้น่าจะคุ้มอยู่แหละโอเคฮะตอนนี้เราก็เก็บของมาครบแล้วมีเพชรนะครับเหล็กเก็บมาก่อน obsidian แล้วก็มีอุปกรณ์เหล็กค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับก็หยิบมาก่อนแล้วกันก็ของประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ ไหนบ้านหลังอื่นสิ เฮ้ยตรงนี้นี่มีของอยู่มีของอยู่อู้โอ้โหอะไรวะเนี่ยฟื้บเก็บมาก่อน emerald ผมเยอะมากคุณผู้ชมเราไปลองแลกของกันหน่อยไหมของที่แลกจาก NPC ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วมันเหมือนกันด้วยผมก็เลยจะไปที่อื่นนะครับต่อไปเนี่ยผมว่าจะ craft เป็นพีระมิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาทรายนะครับนี่เจอทรายละไม่จำเป็นต้องเจอทะเลทรายก็ได้ฮะขอแค่ทรายก็พอแล้วก็ขุดกันเลย คุณผู้ชมฮะวิธี craft เนี่ยง่ายมากเลยครับผมอย่างแรกก็เราว่ารวมบล็อกกันก่อนดีกว่า <laughs> เปลืองพื้นที่นะฮะมาฮะอย่างแรกเราจะทำเป็น sandstone ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำกล่องมาอันนึงนะครับอย่างแรกก็คือวางกล่องแบบนี้นะครับ sandstone 1 2 3 4 5 6นะครับ กดดูครับผมปึ๊บโอ้โหเสียงมาตรงนี้เลยเหรอนี่ก็จะมีพีระมิดโผล่มานะครับแล้วก็ลงไปเลย let's go ไหนดูหน่อยดิอุ้ยมีกันไฟครับอันนี้เยี่ยมเลยนะใยแมงมุมตรงนี้มีquick charge น่าจะไม่ได้ใช้ครับตรงนี้มีอะไรเนี่ย Depth Strider อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะปึ๊บประมาณนี้แล้วกันอ่ะแล้วก็จะมี TNT ด้านใต้นะครับนี่ผมขุด sandstone จากตรงนี้นะครับคุ้มกว่า และผมก็จะกลายเป็นแบบว่าเศรษฐีดูไบในไม่ช้านะฮะนี่ฮะเขาเรียกว่าเลาะขอบนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยดีกว่านะโอเคคุณผู้ชมอันนี้ผมก็จะสร้างพีระมิดนะครับผมก็ทำซ้ำๆซะหน่อยแล้วกันนะฮะอีก6รอบน่าจะพอครับผมอ่ะเดี๋ยวทำถังน้ำหน่อยนะครับจะได้ใช้ประโยชน์ได้ตักไว้ ไม่รู้ว่าของมันจะแบบพุ่งออกมาหรือเปล่านี่ไงโอ้โหอะไรเต็มเลยวะเนี่ยลงมาเลยครับผมจังหวะนี้ ปึ๊บขุดออกก่อนเลยนะครับโอ้โหผู้ชมของแบบเฮ้ยเดี๋ยว ระเบิดงั้นเหรอตายแล้วอุ้ยวางน้ำอุ้ย <laughs> ผมตายแต่ว่าผมก็ไปเอาของได้อยู่นะเฮ้ยแต่ไม่รู้ของหายเปล่าอะตอนแรกคิดว่าจะขุดทันไงว่าแต่มันอยู่อ๋ออยู่ตรงนั้นนะครับแต่เมื่อกี้ของเยอะมากเลยนะเอาล่ะไปดูของข้างล่างกันดีกว่านะครับผมมันน่าจะไม่หายหรอกใช่ไหม ปึ๊บ เฮ้ยหายเหรอหายหมดเลยเหรอ <laughs> ที่โดนระเบิดเนี่ยโอ้เชิดเฮ้ยหรือว่ามันอ๋อมันคนละอันนี่หว่ามันเป็นพีระมิดอันนี้นะครับผมนี่ไงของอยู่เต็มเลยนะครับปึ๊บ โอ้โหตัวดีเลยพวกเนี้ยตัวดีเลยอุ้ยแต่ของเยอะมากเลยเนี่ยของเยอะเกินไม่ไหวว่ะโอเคเก็บของมาครบแล้วฮะโอ้โหเยอะเกินนะฮะอย่างน้อยเราก็มีเพชรเท่าไหร่นะ33หรอนี่มีแอปเปิลแบบ enchant ด้วยนะครับโอเคฮะพอเคลียร์ของไปก็โล่งขึ้นแหละแต่ก็แน่นอยู่ดีที่อยากได้ก็กันระเบิดนะครับ unbreaking กันไฟเอามาประมาณนี้ละกันนะครับผมมากลับขึ้นไปกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือผมอะใส่ Data Pack ลับอันนึงมาฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ว่าถ้าครับตอนนี้จะเปลืองทองหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยทำตอนมีทองเยอะๆกว่านี้ละกันนะครับเดี๋ยวไป Nether กันเลยดีกว่าเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะตีบวกซะหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมฟาร์มเวลแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเจอ Enderman ฮะขอซะหน่อยละกันเพราะเราต้องการ Ender Pearl มันเหมือนกันนะครับผมมาเด้ drop Ender Pearl ให้หน่อยนะฮึบได้ด้วยครับผม <laughs> ของนี่ก็เยอะเหลือเกินโอเคครับผู้ชมได้มา9เวลนะครับผมคิดว่าไปหาที่ Nether ต่อกันดีกว่าเนาะตอนนี้ผมขาด flint นะครับผมเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งน่าจะมีนะแถวนี้ นี่ไงหาไม่ยากหรอกครับเลยละกันนะครับฟืบ ขนนกไม่เอาแล้วนะว่ะผมยังไม่ได้ craft ธนูเลยนี่หว่าลืมนะครับ craft ธนูกันสักหน่อยละกันฟืบ1อันนะครับ แล้วก็ประตูตรงนี้แหละไป ปึ๊บประมาณนี้ครับผมไปเลยครับผมเราต้องการฟาร์มเวลฮะแล้วก็ผมเนี่ยมาเอาวัตถุดิบในการ craft ไอ้ป้อมปราการใน Nether ด้วยนะแต่ตอนนี้ผมมันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเหมือนแบบโดนขังอยู่ข้างในเลย เออว่ะเท่าที่ดูนี่แบบหาทางออกไม่ได้เลยนะ <laughs> โอ้ทำไมมันโหดร้ายขนาดเนี้ยไปที่อื่นดีกว่าดูดิลาวาก็ยังเจาะมาหาขนาดเนี้ย งั้นก็ตีบวกเท่าที่ตีได้ก่อนแล้วกันฮะผมจะทำเป็นเกราะตรงตัวนะครับเป็นเพชรแล้วกันปึ๊บอันนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นกันระเบิดนะครับกันระเบิดจัดเข้าไปครับผมแล้วก็อะไรอีกดีกางเกงแล้วกันเนาะเป็นกางเกงแบบว่ากันไฟฮะ ปึ๊บจัดมาเดี๋ยวทำดาบเพชรไปด้วยปึ๊บที่ขุดฮะยังพอตีอะไรใส่ดาบได้ไหมนี่ติดไฟอู้หูขาดอีกนิดหน่อยอ่ะขาดแค่นี้ครับผมฆ่าหมูก็ได้ละมั้งใช่ไหมนี่แฮเวล4แล้วปะติดไฟครับผมเอาเป็นประมาณนี้ก่อนโอเคไป let's go นะฮะไปหาสร้างประตูมิติที่อื่นดีกว่าตรงนี้มันแบบไม่ดีเลยอ่ะผมโผล่แบบโผล่ในที่ที่แบบไม่ดีมากๆนะฮะเจอของดีนะครับผมเดี๋ยวขุดบล็อกทองแล้วกันนะฮะมีประโยชน์ปึ๊บแล้วก็จริงๆน่าจะมีกล่องใช่ไหม อ๋อมีลาวาด้วย <laughs> วางก่อนแล้วกันฟืบไม่อยากเจอลาวาเท่าไหร่ฮะเอ้ยมีบล็อกทองด้วยบล็อกทองโอเคตรงนี้เดี๋ยวอุดลาวาไปจัดไปผมบล็อกทองนะฮะเฮ้ยแล้วก็หาไม่เจอทีเนี่ยกล่อง <laughs> กล่องมันจะหายากเกินไปแล้วอ่ะฮะโอ้โหกว่าจะเจอ ขุดตั้งนานนะฮะทำไมมันหายากจังวะฟืบมี โอ้โหของที่ได้มันคุ้มดีเหมือนกันนะเนี่ยเก็บมาก่อนเลยอันนี้ผมประชดนะฮะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างประตูมิติตรงนี้เลยละกันนี่วางต่อจากของเดิมที่มันมีเลยฮะวางมาแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยน่าจะไปโผล่ที่อื่นแล้วใช่ไหมไม่ใช่ที่เดิมเพราะผมก็แบบมาไกลอยู่นะเนี่ยคนละที่แล้วนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เจอ blackstone นะครับผมทำไอ้นี่ได้แหละปราสาทเขาไม่ใช่ปราสาทเดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการแล้วกันมันจะได้เป็นคนละอย่างกับ Nether Fortress นะครับจำชื่อเรียกภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อะที่มันจะมีแบบ piglin นะครับผมก็ใช้บล็อกนี้ในการ craft นะฮะแล้วก็ netherrack นะครับผมอันนี้คือขุดไว้เผื่อๆนะครับผม <laughs> 60 บล็อกน่าจะพอแล้วแหละเอาจริงผม craft ได้เลยนะเพราะมันใช้บล็อกทองแล้วก็ netherrack กับ blackstone นะครับแต่ว่าคือผมเนี่ยจะหา Nether Fortress ด้วยนะ เจอทางไปต่อแล้วนะผม <laughs> นึกว่าจะโดนขังอยู่ข้างในอีกแล้วมาตีบวกกันซะหน่อยมีเหลืออะไรนะ knockback อะแล้วก็น่าจะเป็น unbreaking ซึ่ง unbreaking เนี่ยอยากใส่เกราะตรงตัวครับแบบกันระเบิดอะไรเงี้ยใส่ได้เลยนี่หว่ามาพอใจแล้วฮะที่เหลือครับเป็นหมวกกับรองเท้าเลยแล้วกันปึ๊บโอเคโยนทิ้งไปแล้วก็ผมจะเหลือเพชรเอาไว้ครับเป็น stronghold นะครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมเจอ piglin ฮะเดี๋ยวเรามาแลกของกันหน่อยดีกว่าเราต้องทำธุรกิจกันแล้ว piglin จังหวะเนี้ยขุดหลุมให้มันแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคมากี้เห็น2ตัวนะที่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมจะหลอกล่อตัวนี้ลงไปก่อนแล้วกันลงไปเพื่อนลงไปนี่แหละมาตัวนี้ก็ลงไปเหมือนกัน <laughs> นะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะขังมันไว้อย่างดีเลย คุณผู้ชมคือผมได้ Nether Brick จาก Piglin ใช่ไหมแปลว่าผมไม่ต้องเจอ Nether Fortress แล้วฮะผมสามารถเอา Nether Brick เนี่ยมา craft ได้ครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมผมว่าน่าจะได้ของมาพอแล้วแหละนะครับเตรียมตัวกลับกันเลยดีกว่า Ender Pearl 17 อันนะฮะเดี๋ยวเป็นObsidian กลับมาชุดหนึ่งนะครับผม Blackstone สักชุดหนึ่ง Nether Brick นะฮะลูกธนู 2 ชุดละกัน Netherrack ด้วยครับผมเอาละของน่าจะประมาณนี้แหละกลับกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งนี้ค่อนข้างดีนะเราไม่ต้องหาแบบพวกปราสาท Nether อะไรเงี้ยนะครับเสียเวลาเรากลับไป craft เลยดีกว่าอย่างแรกเราก็ทำให้มันเป็นอิฐอย่างนี้ก่อนเนาะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ craft ไอ้ป้อมปราการก่อนนะก็อย่างแรก Blackstone นะครับ Netherrack แบบนี้ฟืบฟืบแล้วอันนี้ตรงกลางมาได้แล้วครับผมโอ้โห มาตรงนี้เลยนะฮะอย่างใหญ่เดี๋ยวเจาะเข้าไปเลยละกันสิ่งที่ผมต้องการนั่นก็คือทองนั่นเองครับผมแล้วก็น่าจะได้แร่netherite ด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวมันมี piglin ด้วยเหรอตอนแรกคิดว่าไม่มีอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแอปเปิลทองก่อน <laughs> สักลูกหนึ่งแล้วกันนี่ไงโอ้โหขุมสมบัตินะครับ มาขอบล็อกทองก่อนเลย เสร็จแล้วก็ทุบ spawner นะครับไหนดูซิมีอะไรโอ้โหดาบ smite นะครับผมนี่ แอปเปิล enchant นะฮะนี่ไง netherite เอาเหล็กมาด้วยครับผมแล้วก็อันนี้แบบ มีเกราะเพชรนะครับแต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เอาทองมาเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะสำรวจกล่องรอบๆด้วยไหนดูได้ของในกล่องมีอะไรอ๋อ <laughs> โอ้เช็ดไม่ดีเลยนะเนี่ยผมว่าออกไปดีกว่านะฮะเราไป craft อันใหม่ดีกว่ามาอย่างน้อยดาบผมก็เป็น smite หนึ่งนะใช้แบบนี้อ่ะฮะฟืบแค่คุณผู้ชมถึงเวลา craft ให้ดูแล้วนะครับเราจะบล็อกทองมาล้อมรอบแบบนี้ครับผมแล้วก็จะ craft แอปเปิลแบบ enchant ได้นะครับซึ่งผมแบบเพิ่ม Data Pack นี้มาครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว craft เพิ่มกันดีกว่าblackstone ใช่ไหมนี่ตรงนี้แล้วก็ netherrack เอาเพิ่มครับผมโอ้ตรงนี้เลยนะแล้วก็มาตรงนี้ อุ้ยก่อกันแบบระเบิดอย่างดีนะฮะ IV เลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วอันนี้นี่โยนทิ้งเลยฮึบโอ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่สู้ได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยขี้เกียจสู้นะเนี่ยทุบ spawner ก่อนละกันจะได้ไม่ต้องสู้เฮ้ยก่อนนี้ก็ unbreaking ครับอยากตีบวกว่ะมาไหนๆก็ตีบวกเลยละกันนะฮะ โอ้โหนี่ <laughs> ได้ก่อนแล้วกันระเบิดแบบอย่างดีนะครับผมไม่ได้การและผมขอหาต่อละกันนะฮะโอเคครับผู้ชมตอนนี้เนี่ยของผมแบบประมาณนี้เลยนะก็คือผมคิดว่ามันน่าจะเยอะไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมใช้เวลาฟาร์มมากกว่านี้เนี่ยมันจะเสียเวลาของผมเองนะฮะตอนนี้ผมเล่นมาน่าจะเกือบ2ชั่วโมงแล้วผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวเราเอาของประมาณนี้แหละอย่างแรกก็ขอเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ netherite ก่อนนะกันนะครับผมมีอยู่6เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนจากดาบก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ไฟติดโอ้ดีนะไม่ถ้าไม่มีกันไฟนี่น่าจะแย่โอเคนะครับตีบวกดาบเป็น netherite แล้วก็ที่ขุดด้วยแล้วกัน ฮึบทีนี้ก็พวกชุดเกราะฮะ Full netherite แล้วครับผม สุดยอดไอ้ดาบอันนี้ Sweeping Edge นะผมก็ไม่คิดจะใช้แล้วก็หมวกนี้ด้วยเอ้ยเดี๋ยวดิหมวกนี้ผมควรจะใส่ถ้าเอาจริง <laughs> แต่ว่า ไม่ทันแล้วนะครับผมลืมดูเมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดมาจากกล่องไงส่วนบล็อกทองนะครับก็จะมา craft เป็นนี่แอปเปิลแบบ enchant นะครับฟืบก็ได้มาประมาณนี้นะฮะที่เหลือก็เอาเป็นอันนี้ฮะฟืบมาคิดว่าน่าจะพอแล้วนะฮะพอแบบพอจริงๆนะต่อไปก็เหลือหา blaze แล้วฮะก็ผมจะต้องเอาเนี่ยมา craft เป็นบันไดก่อนนะฟืบใช้เป็นบันไดแบบนี้นะครับ Nether Brick แล้วก็ทองได้แล้วผม และก็มาแล้วผม Nether Fortress มาดีนะพอนะตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยจะพอเปล่าวะอะไรเงี้ยไหนดูซิ spawner อยู่ตรงไหนเอาล่ะมา spawner อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขุดหลุมซะหน่อยแล้วกันผมจะได้ตีแบบว่ามันได้สะดวกหน่อยนะครับคุณผู้ชมตรงนั้นเด็ดว่า <laughs> เป็นแบบตึกไปเลยอ่ะโคตรเท่นะฮะหรือว่าต้องรอตอนคืนให้มันเกิดปะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะหาของcraft stronghold รอนะครับก็จะเป็นพวกหินนี่แหละผมก็จะขุดหินนิดๆหน่อยๆนะครับก็ใช้เป็น stone ปกตินะผม4บล็อกแล้วก็มีบันได cobblestone นะครับแล้วก็จะมีเพชร2ก้อนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วตอนเนี้ย <laughs> ต้องรอให้ blaze มันเกิดนะครับเอาละมา นี่ก็เย็นแล้วนะครับน่าจะได้เวลาพอดีแต่ตอนนี้ <laughs> ขอขุดบล็อกขึ้นไปแป๊บนึง โอ้ยเบสแป๊บนึงเด้อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งเดี๋ยวขึ้นไปหาปึ๊บมาพร้อมแล้วครับผม let's go ฮะวางน้ำก่อนเลยมา easy นะครับ โอ้ยแต่มันเยอะเกินไปวะเนี่ย เยอะเกินไปวะเนี่ยโอ้โห นี่ใช้น้ำช่วยฮะสบายสบายฟาร์มสบายแล้วตอนเนี้ยพลังแห่งความโกงของน้ำฮะเป็นไงเจ็บอ่ะดิเจ็บอ่ะดิ อุ้ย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 เอาล่ะได้มา5แท่งนะครับตอนนี้แต่ก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่ก็เหรอ นี่วางลาดบนนี้ดีกว่าง่ายกว่านะฮะ ได้มา6แท่งแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วหนีดีกว่านะครับตอนนี้ผมไม่อยู่แล้วเป็นทองสักลูกครับผมแล้วก็หนีดีกว่า let's go โหดกันเหลือเกินนะครับแบบลุมกันสุดยอดมากเลยเฮ้ยเฮ้ย creeper โอ้นี่รอต้อนรับเลยเหรอเนี่ยโอ้โหซึ้งใจจัง นี่ดีนะมีการระเบิดอ๋ออย่างแรกผมต้องทำไอ้นี่ก่อนEye of Ender ก่อนฮะ12อันเอ้ยจะพอบอกว่าวะต้องเอา blaze อีกสักตัวหนึ่งแล้วเอ้ยนี่มีแท่งหล่นอยู่พอดีแหละฮะจังหวะนี้ครับเลยฟื้บไปเฮ้ย creeper <laughs> creeper นี่ก็จังเลยอันนี้ไว้ตรงกลางนะผมบันได2อัน1 2 3 4เพชร2อันนะครับฟื้บมา stronghold ได้แล้วผมเดี๋ยว stronghold อยู่ไหนวะอ๋อถ้ามันไม่ได้อยู่ข้างบนนี้หรือว่ามันอยู่ใต้ดินหรือเปล่าวะ <laughs> ขอลองขุดแป๊บหนึ่งนะครับฟื้บ ขุดไป เนี่ยโอ้โหมาห้องนี้เลยเหรอทุบ spawner ก่อนเลยละกันนะฮะฟื้บมาเฮ้ย silverfish ไม่เอาเด้โหไอพวกนี้เกินไปเกินไปอุดเลย <laughs> ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นตอนนี้เราก็มาวางกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บจัดไปครับผมอันสุดท้ายนะฮะไป ผมขอกินก่อนลูกนึงแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมของก่อนอ๋อที่ขุดดินอะไรเนี่ยเอาไปเลยจังหวะนี้ขุดขึ้นเลยครับผมทำไมต้องมาโผล่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันลำบากนะมาออกมาแล้วผมสักตั้งซิ Ender Dragon สักตั้งเด้ผมเอาเตียงมาอันนึงจริงๆผมควรจะนอนก่อนมานี่ไปคุณผู้ชมมันจะได้เป็นการ checkpoint แต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวใช้เป็นอาวุธกับ Ender Dragon แล้วกันเริ่มจากระเบิดอันนี้ก่อนครับผมเริ่มจากนี้ก่อนละกัน เป็นการเปิดที่ดีฮะอันต่อไปอันนี้ละกันปึ๊บโดนไหมอีกรอบหนึ่งซ้ำไปครับผมได้นี่เจ็บนิดนึงนะครับผมมีสะดุ้ง <laughs> ต่อไปครับผม แล้วก็อันนี้นะครับน่าจะโดนอยู่ปะ เฮ้ยเลย ปึ๊บเรียบร้อยครับผมต่อไปอันนี้ก็เล็งที่มุมนะฮะไม่ค่อยชอบนี้เลยผมยิงไม่ค่อยโดนอ่ะผมแบบยิงยากอ่ะฮะ ขอให้โดนนะครับได้แล้ว ต่อไปเรามาแวะขึ้นมาหน่อยดีกว่าตรงนี้นะครับผม ปึ๊บโอเคอุ้ยเกือบตายกินก่อนกินก่อน ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมา โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเฉียวเราอ่ะเกินไป เสียวนะหวาดเสียวนะรู้ไหม โอ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โหไม่ต่อขึ้นไปก็ได้นะฮะจะฉกกันขนาดนี้เนี่ยนึกว่างูนี่มังกรหรืองูถามจริง ยิงอันนี้ก่อนละกันฮะ เบิ่มได้อยู่เหลือไหนนะตอนเนี้ยอ๋อเหลือบนนี้เหลือบนนี้เฮ้ยมันสูงอ่ะมันจะยิงโดนป่ะวะเนี่ย ปึ๊บอ้าวเฮ้ยโดนเฉยเลยโดน Ender Dragon ระเบิดได้แล้วผมคือแบบต่อขึ้นไปแล้วมันเฉียวผมเสียวมากเลยนะฮะเฮ้ยอันนี้ยิงยากนะคุณผู้ชมผมยิงไม่โดนโดนแล้วอ๋อหมดยังวะหมดก๊อกยัง Ender Dragon เอ็งหมดหรือยังถ้าหมดแล้วเราก็มาใส่เดี่ยวดีกว่ามาเฮ้ยเดี๋ยวนะอ้าวมีตัวมีปัญหาเอาวางน้ำดีครับรออะไร มาเด้มาเด้เข้าน้ำมาเด้โอ้ยเดี๋ยวว่ายออกมาก่อนโอ้โหเป็นการหลบที่ดีฮะ เป็นไงโดนน้ำแล้วเจ็บโดนน้ำแล้วเจ็บนี่เด็กมีปัญหาครับอะไรเนี่ยปัญหาเยอะนะเราอ่ะกินแอปเปิลทองก่อนโอ้โห ปัญหาเยอะฟันทิ้งซะเลยนะครับเฮ้ยเหมือนมันจะลงมาตรงกลางมั้งเนี่ยมาลงมาเด้ลงมาเด้ เอ้าเหลืออันนึงนี่ว่าเหลือนี้อ้าวบินวนมาตรงกลางเฉยแป๊บนึงขอทำลายเสาสุดท้ายก่อน เสานี้ใช่ไหมโดนป่าวะเนี่ยถ้ามันจะยิงยากนักก็ต่อขึ้นมาแบบนี้เลยครับผมเสร็จแล้วก็ Ender Pearl มีป่าวะปาขึ้นไปเลยละกันนะฮะ อุ้ยแป๊บนึง เอาละต่อบล็อกขึ้นมาแล้วผมจังหวะนี้ อันสุดท้ายไม่เหลือแล้วลงไปเลยแล้วกันขอระเบิดหน่อยดิ ไหนวางดิปึ๊บวางเตียงระเบิดอุ้ย มันได้แค่ประมาณเนี้ยเหมือนจะเป็นจังหวะมันบินออกพอดีนะครับโหเสียดายว่ะไม่เป็นไรเหลือ TNT อยู่ได้อยู่เนี่ยตอนนี้ผมก็จะยิงตอดมันนะผม วนมาแล้ววนมาแล้วจังหวะนี้ก็มาดิครับผม วนมาแบบนี้นะฮะตรงนี้ละกัน ขอลอง TNT หน่อย จุด TNT ใส่ซะหน่อยละกันนะเอาให้มันพอสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ็บหรือเปล่านะ อุ้ยเดี๋ยวมันวนมาหาเราด้วย แวะไปตีหัวซะหน่อยละกันนะครับ เจ็บดิเพื่อนเจ็บดิฟันเข้าไปตีมันเข้าไปนะครับเอาให้เจ็บที่สุดเอาให้เจ็บที่สุด มามันเริ่มลงมาแล้วครับผมจังหวะนี้ก็เดี๋ยวขอยิงใส่อย่างงี้ก่อนแล้วกันฮึบอ่ะฮะลงมาตรงนี้ขอวางไปซะหน่อยละกัน ระเบิดครับผม อันนี้ชุดสุดท้ายของเราแล้วนะครับที่เหลือก็ไล่ตบแล้ว ได้ประมาณนี้ผมไล่ตบตรงหัว ตีมันเข้าไปนะครับไม่รู้จะตายเปล่าอุ้ยช็อตนี้ไม่ได้ว่ะตอนนี้ก็ธนูอัดอย่างเดียวผมต้องตายแล้วแหละเฮ้ยโอ้โหก็ว่าผมโดนอะไรตีไอตัวนี้เหรออ่ะปัญหาเยอะนะเราอ่ะวางน้ำก่อนแป๊บนึงรู้สึกผมศัตรูผมเยอะฮะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเข้าไปเข้าไป ตี ตีหัวตีหัว ช็อตนี้มันต้องจบแล้วไหมล่ะ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะช็อตนี้จบเกมครับผมอุ้ยเดี๋ยวศัตรูผมยังไม่จบกับผมเลยนะฮะ <laughs> เคลียร์ศัตรูแป๊บนึง เฮ้ยหาเรื่องกันจังเลยอ่ะ แค่มองหน้าไม่ได้เหรอ ถามเจง จบแล้วครับผมมีเอาท็อตไหมเอาไม่ได้เอาท็อตมาใช่ไหมงั้นก็เอ้ยเนี่ยเอาไข่กลับนิดนึงฮะไหนๆก็ไหนๆวันนี้อารมณ์ดีฮะวางท็อตไว้ข้างล่างนะครับผมเอาไข่กลับ <laughs> โอเคไปปาเข้าไปเลยผมชึบโผล่ไหนเนี่ยอ๋อหมู่บ้านใช่ไหมอ๋อปักไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะโอเคปักไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Data Pack นี้เนี่ยลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมและอย่างสุดท้ายผมฝากโปรโมทอีกรอบนึงแล้วกันก็คือเพลงผมนะครับเพลงขอบคุณนะนะครับผมฝากไปฟังกันด้วยนะครับ ถ้าไปฟังเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับนี้สวัสดีครับผม